เครื่องมือทางภูมิศาสตร์
แผนที่เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่แสดงลักษณะของผิวโลกลงบนวัสดุแบนราบด้วยการย่อขนาดให้เล็กลง โดยใช้มาตราส่วนและใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งที่มีอยู่จริงบนพื้นผิวโลก ชนิดของแผนที่แบ่งได้หลายแบบ แล้วแต่ว่าจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ในที่นี้จะแบ่งตามลักษณะการใช้ และแบ่งตามมาตราส่วนของแผนที่ แผนที่อ้างอิง เป็นแผนที่ที่ใช้สำหรับอ้างอิงข้อมูลในการทำแผนที่ชนิดอื่นๆ แผนที่อ้างอิงที่สำคัญได้แก่ แผนที่ภูมิประเทศ แผนที่เฉพาะเรื่อง เป็นแผนที่ที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงรายละเอียดเฉพาะเรื่อง เช่น แผนที่รัฐกิจ แผนที่แหล่งแร่ แผนที่แสดงผลผลิต แผนที่แสดงเส้นทางคมนาคมขนส่ง แผนที่แสดงความหนาแน่นของประชากร แผนที่เล่ม เป็นแผนที่ที่รวมแผนที่หลายๆชนิด เช่น แผนที่รัฐกิจ แผนที่ภูมิประเทศ แผนที่ภูมิอากาศ แผนที่ธรณีวิทยา แผนที่เศรษฐกิจ มารวมไว้ในเล่มเดียวกัน การแบ่งแผนที่ตามมาตราส่วนของแผนที่ แผนที่มาตราส่วนขนาดใหญ่ ได้แก่แผนที่ที่มีมาตราส่วนเท่ากับหรือใหญ่กว่า หนึ่งต่อเจ็ดหมื่นห้าพัน แผนที่มาตราส่วนขนาดกลาง ได้แก่แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อเจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งต่อหกแสน แผนที่มาตราส่วนขนาดเล็ก ได้แก่แผนที่ที่มีมาตราส่วนเท่ากับหรือเล็กกว่า หนึ่งต่อหกแสน องค์ประกอบของแผนที่ การใช้แผนที่ให้ปฏิบัติงานได้ดีนั้น จำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆของแผนที่ เพราะองค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในแผนที่จะบอกข้อมูลต่างๆให้เราทราบ องค์ประกอบสำคัญของแผนที่ ได้แก่ ชื่อแผนที่ ชื่อภูมิศาสตร์ ทิศ มาตราส่วน สัญลักษณ์ และสี แผนที่ภูมิประเทศ แผนที่ภูมิประเทศเป็นแผนที่แสดงข้อมูลลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่ ซึ่งจะต้องแสดงระดับความสูงต่ำของภูมิประเทศโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างกัน การบอกระดับความสูงต่ำของภูมิประเทศใช้ระดับทะเลปานกลางเป็นเกณฑ์ในกำหนดความสูง ในแผนที่นิยมแสดงระดับความสูงไว้สี่แบบ
เครื่องมือทางภูมิศาสตร์
เครื่องมือทางแผนที่ เข็มทิศ เครื่องมือทางแผนที่ เข็มทิศเป็นเครื่องมือพื้นฐานอีกชนิดหนึ่งที่ใช้ในการศึกษาวิชาภูมิศาสตร์ เป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้หาทิศทาง เครื่องมือวัดระยะทางในแผนที่ เครื่องมือวัดระยะทางในแผนที่เป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับวัดระยะทางที่คดเคี้ยวไปมา และมีค่าความคลาดเคลื่อนเล็กน้อย เครื่องมือวัดพื้นที่ เครื่องมือวัดพื้นที่เป็นอุปกรณ์สำหรับหาพื้นที่ของรูปบนพื้นระนาบ ซึ่งมีเส้นรอบรูปเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้ง ส่วนประกอบของเครื่องมือได้แก่ หนึ่ง เลนส์ขยาย สอง แขนของเลนส์ขยาย สาม ก้อนถ่วงน้ำหนัก สี่ แขนที่ต่อจากจุดศูนย์กลางของก้อนถ่วงน้ำหนัก ห้า ล่อและมาตราวัดพื้นที่ เครื่องมือทางภูมิอากาศ หนึ่ง บารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์เป็นเครื่องมือวัดความกดอากาศที่ใช้กันมาก มีสามชนิด สอง เทอร์มอมิเตอร์ เป็นเครื่องมือวัดอุณหภูมิอากาศที่ใช้กันทั่วไป สาม ไซโครมิเตอร์ ไซโครมิเตอร์เป็นเครื่องมือสำหรับวัดความชื้นสัมพัทธ์และจุดน้ำค้างในอากาศ ประกอบด้วยเทอร์มอมิเตอร์สองอัน อีกอันหนึ่งเรียกว่าเทอร์มอมิเตอร์ตุ่มแห้ง อีกอันหนึ่งเรียกว่าเทอร์มอมิเตอร์ตุ่มเปียก สี่ ไฮโกรมิเตอร์ ไฮโกรมิเตอร์เป็นเครื่องมือวัดความชื้นอากาศแบบต่อเนื่องที่นิยมใช้กันมาก ห้า มาตราวัดลม มาตราวัดลมเป็นเครื่องมือวัดความเร็วลมที่นิยมใช้กันมาก เป็นมาตราวัดลมแบบลูกถ้วย หก เครื่องวัดฝน เครื่องวัดฝนเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวัดปริมาณน้ำฝน โดยใช้อุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก การรับรู้จากระยะไกลคือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะแผ่พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าออกมายังพื้นโลก วัตถุบางชนิดจะดูดกลืนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าและสะท้อนรังสีออกมา วัตถุบางชนิดจะดูดกลืนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไว้ในลักษณะคลื่นความร้อนและแผ่รังสี ชนิดของข้อมูลการรับรู้ระยะไกล รูปถ่ายทางอากาศ รูปถ่ายทางอากาศหมายถึงรูปภาพของลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลก ซึ่งได้มาจากการถ่ายภาพทางอากาศ ภาพจากดาวเทียม ภาพจากดาวเทียมเกิดจากการบันทึกข้อมูลเชิงตัวเลข จากดาวเทียมที่ติดตั้งอุปกรณ์ที่อาศัยกระบวนการบันทึกพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สะท้อนหรือส่งผ่านของวัตถุ แล้วส่งข้อมูลเหล่านั้นมายังสถานีรับภาคพื้นดิน ระบบสารสนเทศของภูมิศาสตร์ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เป็นกระบวนการของการนำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดการข้อมูลเชิงพื้นที่ สำหรับการจัดเก็บปรับปรุงวิเคราะห์ และแสดงผลการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาเป็นสารสนเทศรูปแบบต่างๆ เช่น แผนที่ รูปภาพ ตารางสถิติ ระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก ระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก คือการนำคลื่นสัญญาณวิทยุและรหัสจากดาวเทียมบอกตำแหน่งมาบอกค่าพิกัดของสิ่งต่างๆ บนพื้นผิวโลก อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไซเบอร์สเปซ หมายถึงระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมาก ครอบคลุมไปทั่วโลก โดยอาศัยโครงสร้างระบบสื่อสารทางคมนาคมเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูล